สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับแล้วก็สวัสดีพี่แผ่นด้วยเนาะสวัสดีครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่แผ่นครับมาติดตามตัวเลขความฝันของอ่าเอื้อยเพิ่นเนาะครับอ่ามื้อนี้ครับอากาศแถวบ้านฝนก็ตกเนาะครับเสียงดังจังใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้น้ำแน่เนาะครับในงวดที่ผ่านมาเลขของเอื้อยเพิ่นก็คือเขาเลขห้าแปดเนาะครับอ่าถือบ่เอื้อยไปซื้อบ่
สวัสดีค่ะ ถือค่ะถือ ถืออยู่แต่มันแห่งเลขอัน
ถืออยู่ อ๋อแม่นครับ มันตรงกับเลขอายุของนายกนำเนาะ
จ้ะ
ครับมันก็เลยอ่านครับแถวบ้าน
ให้ พี่แผ่นให้เลขห้าสามแปดเนาะแล้วมันก็เข้าห้าแปด
ใช่ ครับ ถ้าตัดซื้อก็เข้าหาแปดแล้วเรื่อยก็ตัดซื้อเนาะ
แม่นเลขมันสิมักไปยังสั่นคันบ่ขึ้นกับบ่ลง
ครับ
แม่นค่ะ
มันสิขึ้นมันสิลงมันสิ มันต้องตัดนะเลขตัวนี้นะแต่ว่ามันต้องใส่ทุนหลายคันเลขที่ฟันนั่นมันสิเป็นจังสั่น
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามันถือแต่ว่ามันแห่ง
ใน
ต้องใส่งบหลาย
ครับ
มันบ่เป๊ะเป๊ะนะ
อืม
ต้องจับซื้อ
ในในในงวดนี้เห็นบอกว่าฝันแล้วเนาะพี่ครับฝันฝันตั้งแต่มื้อใดครับพี่
ฟันแล้ว ฟันเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อโอเคครับ
ฟันไก่สิแจ้ง
ครับจะให้พี่เว้าสู่อ่าท่านผู้ชมฟังเนี่ยเนาะครับพี่ฝันเห็นอีหยังแน่ครับในความฝัน
จ้า โอ้ เขาเรื่องเลยเนาะ
ครับครับ
อันนั้นเมื่อคืนนี่ฝันว่าเจ้าของไปบ้านผู้ค่ำนี่แหละไปเฮือนยายนี่แหละมันอยู่กึ่งกลางบ้านผู้ทองผู้ค่ำเนาะ
ครับ
แต่ว่าย่างไปเขาพันฟันลำมัน ฟันลำมันพันเจ้าของพันเห็นเขาฟันพันแวเขาไป ไปแล้ว ยายพันว่า โอ๊ย แม่ปวดขี้ เราก็เลยไปนั่งขี่แล้วพัน คนมันหลายเนาะ
ครับ
แล้วพันไปได้ศาสตร์ไปโปกโปกพันโปกแต่หลังคา อ้อมๆนั้นแล้วพันบ่โปก
อืม
พันไปนั่งขี่นั่งขี่พันหันหน้าไปหาหมูตีนสินกับเบ้าวันนี้หมูขันยางมาย่ายเจ้าคือมานั่งขี่แนวนี่ เจ้าคือบ่ไปหาหมองขี่ดีๆหาอันหมองหลีหมองบัง พอแต่หมูทักจังสันเพิ่นก็ลุกไปเลยลุกไปเจ้าของก็เลยได้ย่างน้ำกุ่นขึ้นไป ไปหอดกับไปเห็นเด็กหน่อยในบ้านนี่ล่ะเป็นลูกหลานนี่ล่ะ นางฟันละมันกับเมียเพิ่น ก็เลยแวะไปถามเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าบักลา ตัวนั้นฟันละมันไปปลูกเองบ่ครับเพิ่นว่าเนี่ยโตมาอยู่บ้านโดนละบ่ ก็บ่บ่ทันโดนดอกก็เลยว่า เนี่ยอ้ายอ้ายน้องโตดิ อ้ายน้องก็เฮ็ดคือกันโตปลูกจักไรล่ะสิบเจ็ดไร่ครับเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยว่าเออดีดีมาอยู่บ้านละดีแล้ว บัดนี้ก็เลยหวกไปไปเห็นนั่นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เพ็ญนี่ล่ะก็ฮู้จักเนาะ เพิ่นก็พาหลานลัดออกมาจาก จากกอไผ่ถัดไปมันสิเป็นหม่องเขาด้อยผีไว้
อืม
เจ้าของเพิ่นงวกไปพ้อเอ้า
อืม
แม่ใหญ่เจ้าคือพาหลานเจ้าสอดออกมานั่งอยู่หม่องหัน เออเพิ่นว่า ก็เลยว่าอั่น หือ เจ้าของก็แนมไปก็ว่ามันเป็นหม่องเขาดอยผีนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยเศร้าเว้ากับเพิ่นก็งวกมาเว้ากับเด็กน้อยอีก บัดนี้ก็เลยว่าเอื้อยก็อยากได้อยู่ดอกที่เอื้อยมันน้อย อันบักค่าเอื้อยไปปลูกลำมันมันอ่อนหยาดมันใต้ บัดนี้ก็เลยว่าเบิ่งแต่อันดอกไม้เอื้อยปลูกไว้ก็ยังอัน อยากงามก็บ่ได้งามเจ้าของค่าแต่หญ้า ออกจากนั้นกับแนมไปเห็นศาลเนาะ
ครับ
เห็นศาลพระภูมิ บัดนี้เจ้าของก็ย่างไปส่องมึงผันไปเห็นเลขเนาะพี่น้อง ไปเห็นเลข หก โอ้ศูนย์หกแปด
อืม
มันก็งามแล้วเนาะ แต่อัน มันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้ล่ะก็ยังว่าเห็นในความฝันเนาะ
ค่ะ
หลังจากหันมาก็ เศร้าฝันรับ หูเมื่อยอีกเทื่อก็คือแจ้งแล้ว
อืม
มันมันมักสิฝันตอนเช้าจังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้า ก็เอาไว้พิจารณาเด้อ
ฝันเอื้อยก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้า
ครับก็ถือว่าได้แนวทางตัวเลข ครับ ตัวเลขที่ได้ในความฝันที่ให้ผมเขียนไปแล้วเนาะก็คือหนึ่งเจ็ด
จ้า
แล้วก็ศูนย์หกแปด
ใครน้อโทรมา
ที่เห็นเนาะครับ
จ้า
ครับ แล้ว มันก็ยังมีปริศนาในความฝันอยู่เนาะก็คืออ่าพี่แผ่นนะครับท่านผู้ชมฝันว่าตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปในหมู่บ้านครับแล้วก็ไปกับแม่ครับแล้วเขาคราวนี้แม่เนี่ยแม่ของพี่แผ่นเนี่ยก็คือเจ็บท้องครับ
จ้า
เจ็บท้อง อ่า ปวดอุจจาระครับก็เลย ไปนั่ง
นั่งทาย
ถ่ายอุจจาระครับแต่ช่วงที่นั่งถ่ายนะครับ เพื่อนที่เพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นครับเขามองเห็นครับคือเห็น
เห็นช่วงช่วงล่างนะ
ครับเห็นช่วงล่างครับ ก็ก็โป๊ก็ว่าได้เนาะ
จ้าแกไม่ได้ปิดไม่ได้บังเลย
ครับ ครับ แล้วเอื้อยแผ่นเห็นน้ำเพื่อนบ่ครับ
บ่เห็นค่ะเพราะว่า
ในความฝันแต่เพื่อนท่วงซื่อๆ
จ้าเพราะว่าสิอยู่ข้างๆด้านข้างเพิ่นยายน่ะเพิ่นสิหันหน้าไปทิศเหนือ
ครับครับ
จ้า
เห็นอีปีครับบอกง่ายๆคือเห็นอีปีย่าย
เจ้าของนี่สิอยู่ทิศทิศเป็น ตก
ครับ
เขาก็เลยย่างมาบอก
ครับอันนี้คือปริศนาเนาะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นอายุของย่ายเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ
จ้า จ้า ยายตอนนี้เราอันอายุเจ็ดสิบสี่เขาเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าเนาะเผื่อท่านผู้ชมถามตัวเลขมาเนาะครับท่านผู้ชมครับหรือว่าจะตีจากคนอื่นเขาเห็น
จ้า ไผน้อ
อีปีของยายเนาะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่าจะตีตัวเลขเพิ่มเติมได้เป็นตัวไหนบ้างเนาะครับ หลังจากนั้นก็ไปเจอเด็กวัยรุ่นครับก็คือฟันมันอยู่เนาะ
จ้าปันละมันนี่
ครับ เขาบอกว่าเขาจะไปปลูกสิบเจ็ดไร่
จ้า
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปต่ออีกก็ไปเจออ่าคนที่รู้จักเนาะเขาเขาออกมาจาก อ่าป่าช้าเพราะพูดง่ายๆก็คือที่
ไม่ใช่ปะยะชะปะซาปะช้า
เออ
ที่เขาเก็บศพที่ใต้โหงนะ
เขามันเป็นที่สวนเขา
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
และทีนี้
เขาเขาดอยไว้ก็คือเขา
จ้าเขาดอยไว้
เขาจะ
รอเผา
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เขาเขารอเผา
เก็บศพผีตายโหงไว้รอรอรอเวลาเผานะ
ครับ ครับ แล้วคราวนี้พี่แผ่นก็เดินเข้าไปดู แล้วก็เห็นศาลพระภูมิ แล้วก็ไปเจอตัวเลขในศาลพระภูมิเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็คือศูนย์หกแปด
จ้ะ
ครับ ก็คือตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ตัวเลขที่ให้ผมเขียนไว้ให้ครับ แนวทางตัวเลขทั้งหมด
เขาบอกเลขก็คือหนึ่งเจ็ด
ใช่
เห็นเลขก็คือศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
จ้ะ
ครับ ส่วนตัวนี้ก็คืออายุของยายครับ
ค่ะเผื่อมีคนถามเนาะ
แม่ของพี่แผ่น
ค่ะ
ครับ เจ็ดสิบสี่ย่าง เจ็ดสิบห้า ครับ
ก็ชัดเจนนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูครับ ตัวเลขแนวทางความฝันครับ เดี๋ยวถ้าพี่แผ่นฝันเพิ่มเติมเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวผมมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งครับ ใกล้ๆเลขออกเนาะครับ ครับ อ่า ตัวเลขนี้มัก ตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับเอ้ย
มักอยู่มักอันนั้นศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดโอเคครับแต่อย่าลืมตัดเลนน้ำแน่เนาะครับ
อืม
ศูนย์หกแปด ระวัง
ระวังเก่านำแน่เด้อค่ะ
เลขหก เลขเก้าครับท่านผู้ชมครับนี่สำคัญหลาย
ค่ะ ก็ตัดด้วยงวดที่ผ่านมาพี่เขียนให้ห้าสามแปด
ใช่
ออกห้าแปดเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ตัดต้องตัดอีกเหมือนกันเลขสามตัวอาจจะเข้าแค่สองอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
อืม
แต่จริงๆเราก็อยากให้เข้าสามตัวปังๆไปเลยเนาะ
อืม
ค่ะแต่บางทีมันเข้าแค่สองเราก็ต้องแบ่งเล่นเนาะค่ะ
ครับ อืม
แล้วถ้าแบ่งออกมาจากศูนย์หกแปดนี้พี่แผ่นจะชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ศูนย์หก ศูนย์แปด หกแปด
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 เอามาหกแปด
อืมครับ
ค่ะตัวเลขก็สวยงามเนาะหกแปดก็ระวังเก้าแปด
ครับ
เลขพศเนาะยังยังไม่ออกเลยเนาะค่ะไม่แน่อาจจะออกช่วงนี้ก็ได้ช่วงปลายปี
ใช่
ก็แนวทางที่เป็นเมื่อที่ผ่านมาก็ ฝันได้เหรียญหลวงปู่คูณเลขก็ออกเลขเหรียญจริงๆเนาะ
ใช่ ครับ ไอความฝันนี้ก็ ปริศนาผมว่ามันจะอยู่ที่
ยาย
ยายหรือเปล่า
แก้ผ้าโป๊ะ
ค่ะใช่ แล้วคนอื่นก็เห็นหมด
ค่ะ
ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับท่านผู้ชม
อาจจะเกี่ยวกับอายุยายเนาะ
ครับ อายุหรือว่าตรงนั้นเป็นเลขห้า เนาะ
ค่ะ
ห้าห้าเก้าเก้าห้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าคนแก่ก็เก้าเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วแล้วแล้วพี่แผนไม่เห็นแต่คนอื่นเห็นเนาะ
เห็น
ครับชาวบ้านเห็นกันหมดครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะ
ครับ โอเคครับ เรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขก็ให้ดูกันไปแล้วเนาะครับ ก็ให้พิจารณาดูครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่แผ่นก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายครับ ผมมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ